สวัสดีครับผมคาโตทูเบอร์นะครับวันนี้จะมาแนะนำแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตราคาถูกกันนะครับตอนนี้ก็จะมีโปรส่วนลดต่างๆเข้ามามากมายหลังจากที่บริษัท AIS ได้ <coughs> ไม่สามารถยื้อใบประมูล 900 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นย่านความถี่ต่ำได้นะครับ คลื่นย่านความถี่ต่ำเนี่ยมีช่วยเหลือในทางด้านการกระจายไปยังชุมชนไปยังไม่ใช่ชุมชนไปยังพวกป่าเขาชาวบ้านชาวเมืองนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ทาง AIS มีคลื่นเพียงแค่ 1,800 กับ 2,001 ซึ่งคลื่นย่านความถี่สูงอันเนี้ยจะอยู่ได้กระจุกได้เฉพาะภายในเมืองนะครับพอไปชานเมืองเนี่ยคลื่นมันก็จะอ่อนมากนะครับแล้วก็อาจจะติดติดขัดขัดๆนะครับต้องเข้าไปในเมืองคลื่นถึงจะแรง ทีนี้ทาง AIS เขาก็เลยเล่นแพ็กเกจที่เป็น Data อินเทอร์เน็ตแรงๆไปเลยไหนๆคลื่น 900 ก็ถูกปิดไปแล้ว ตอนนี้ ก็จะมีล่าสุดในเดือนธันวาคมปี 58 นะครับ ก็จะมี AIS Super Deal ลดสูงสุด 50%อย่างผมใช้ Galaxy Note 5 อยู่ เดิมลด 4,000 บาท ตอนนี้ เดือนที่แล้วลด 6,000 เดือนนี้ลด 8,000 เลย เงื่อนไขเขาก็คือว่าบังคับให้จ่ายล่วงหน้า 3,000 บาทนะครับ โดย 3,000 บาทนี้เป็นค่าบริการชำระล่วงหน้า แล้วก็บังคับสมัครแพ็กเกจ 549 บาท ซึ่งเป็นแพ็กเกจถูกสุด ได้เน็ต5จิกนะครับ 6 เดือนแรก แล้วก็เดือนถัดไปเหลือ 3 จิก ได้ค่าโทร 300 บาท โทรเกินนาทีละบาท 50 ตังค์ เน็ตเกินคิดเมกละ20 สตางค์ แต่ก่อนเน็ตหมดนะครับ แนะนำเวลาเน็ตจะหมดเนี่ย ก็ไปเปิดแอปชื่อว่า eService แอป eService นั้นสามารถเข้าได้ทั้ง ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ผ่านทาง อ้าวทำไมเข้าไม่ได้ เข้าผ่าน Google แล้วกัน เขียนว่า AIS eService คือผมมันมีแอปบนมือถือนั่นแหละ หรือบนแท็บเล็ต แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าผมเข้าไปแล้วมันเช็คได้แค่นิดๆหน่อยๆ แล้วทีนี้ตัว eService ผ่านทางหน้าเว็บเนี่ยทำอะไรได้เยอะมาก เหมือนแบบ แทบจะเป็น call center แล้ว <laughs> โอ้อยู่อันนี้เขาจะส่ง SMS มาที่เครื่องผมอะ ก็ตอนนั้นผมเข้าไปใน eService ปรากฏว่ามันมีโปรราคาถูกนะครับ เป็นโปร 199 ซึ่งเดิมเนี่ย โปรผมเนี่ยบังคับถูกสุดได้แค่ 2299 ได้เน็ต1จิก AIS Super Wi-Fi นะครับ ถามว่าคุ้มไหม ผมบอกเลยไม่คุ้ม เพราะว่าผมใช้สมัครเน็ตที่เป็นแบบ refill แบบนี้ดีกว่า อันนี้คือ refill นะครับ ก็จะมี3จิก99 บาท 30 วัน อันนี้สำหรับคนที่แบบอยากจะลอง refill ดู เอ๊ะ refill work ไหม refill แล้วคุ้มไหมนะครับ ซึ่ง refill จะไม่นับ สมมติผมใช้รายเดือนใช่ไหมครับ ตัดยอดทุกวันที่ 1 ก็จะไม่ดูว่าตัดยอดวันไหน สมมติวันนี้ที่ 20 ธันวาคม เทปที่ผมอัดอยู่นะครับ ก็จะนับ 20 วันนี้หมดวันที่ 19 มกราคม คือนับไป 30 วันจากวันที่สมัครตัวแพ็คนี้นะครับ ถ้าเน็ตรายเดือนผมหมดมีตอนนี้ 199 บาทได้ 500 เมกเอง โทรนาทีบาท 50 ตังค์ผมไม่ซี ผมขอจ่ายต่ำสุด แล้วก็ AIS Super Wi-Fi สมัครเพิ่มเองก็ได้ 99 บาทนะครับ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าไง ประหยัดกว่าเยอะ เอา 199 บวกกับตัวเนี้ยครับ 99 บาท ได้เน็ตละ3จิก 3จิก 500 เมก นะครับ แล้วก็จะมีแบบ หมดไวหน่อย2จิก 49 บาท 7 วัน อันนี้ผมตอนแรกผมกดรัวๆเลยแต่มี 4G เนี่ยมันแรง วันหนึ่งกดที 2-3 ครั้ง ซึ่งล่าสุด นอกจาก 4 แพ็คนี้แล้วนะครับ มันจะมีแพ็ค1จิก39 นี้ไม่คุ้มไม่แนะนำ ก็แนะนำโดดไป2จิก49 บาท 7 วันเลยดีกว่า แล้วก็ อ๋อ1จิก39 7 วัน โอเค แล้วก็มีแพ็ค4จิก99 บาท อันนี้ได้ 15 วัน บางคนบอกว่า เฮ้ย มันหมดไวมากเลยอ่ะ งั้นเอา2จิก49 บาท รัวๆดีไหม อันนี้ดีกว่าถูกประหยัดกว่าตัว4จิก99 บาทบาทหนึ่ง สมมุติเอา49 บาท 2 แพ็คใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็น98 บาท ก็จะถูกกว่าเจ้า4จิก99 บาทนี้ไปบาทหนึ่ง ก็แล้วแต่นะ แต่ตอนนี้มีถูกกว่านั้นอีก ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ อยู่ในแอปพลิเคชัน LINE ผมไม่แน่ใจผมเปิด LINE ในนี้ได้ไหม ตอนนี้ มีเป็นดอกจันออกมาแล้วด้วย แต่ว่าไม่ได้ประกาศออกมา เพราะว่าพวกแพ็ครักษาลูกค้าอย่างเงี้ย เขาจะแบบไปอยู่ในวงจำกัด คือรู้ๆกันเองอะครับ ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่ทำคลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีคนรู้ สวยแล้ว ไม่ได้แชทเอาไว้อะ เอาไงดี ไม่ได้ เดี๋ยววิดีโอพอส ก็ เข้าไปดูในพันทิปเลยดีกว่า พันทิปที่ผมโพสต์ไว้สำหรับแพ็กเกจถูกกว่านี้นะครับ ล่าสุดเพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมหลังจากที่ AIS เสีย ที่หลุดใบประมูล 900 เมกะเฮิรตซ์ไปแล้ว เพื่อรักษาลูกค้าไว้ตอนนี้ย้ายค่ายกันกระหน่ำเลย <laughs> ย้ายออก AIS กัน หนีไปทูกันเพราะทูมีใบอนุญาตเยอะสุด นะครับ แต่เนื่องจากทูบริการ รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะต้องดูๆกันไปก่อน ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องบริการก็ นะ แต่ แต่ผมก็คงยังอยู่ AIS ต่อเนี่ยแหละ ใช้จนเป็นเซเลเนตนะครับ แต่เป็นเซเลเนตแบบฉลาดหน่อย คือจ่ายน้อยๆ น้อยที่สุด แต่ขอต้องการแบบให้ได้มากที่สุดนะครับ เซเลเนตขี้เหนียว <laughs> สักครู่นะครับ ไม่มีเลยอ่ะ บอกดอกจันไปเลยกัน ดอกจัน777 ดอกจัน7021 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก 4 ตัวหลังนี่คือ 7021 ผมไม่เคยเห็นเลข 4 ตัวนี้มาก่อนเลยนะ ปกติจะเห็นอะไรนะ ดอกจัน777 ดอกจัน776 สี่เหลี่ยมกดโทรออก อันนั้นเน็ต4จิก15 วัน 99 บาท เมื่อก่อนกดบ่อยมาก กดจนแบบผมต้องเมมเบอร์เลยครับว่าดอกจัน777 ดอกจัน776 สี่เหลี่ยม กด แล้ว ตั้งไว้เลยว่าสมัครเน็ต4จิก99 บาท 15 วัน เพราะว่าใช้เยอะจริงๆ แล้วเดือนหนึ่งใช้ประมาณ 4 เดือนแรกที่ใช้ไป 5 แพ็ค เดือนต่อมาใช้น้อยหน่อย 4 แพ็ค ปรากฏรวมบิลแล้วได้ประมาณ 600 600 ต้นๆเองถูกมาก เพราะตอนนั้นบิลยังเป็น 299 อยู่ 299 ก็บวก 99 ไปอีก 4 ทีอะไรอย่างเงี้ย 400 400 บวก 300 700 กว่า ถ้ามันเป็น 600 กว่า <laughs> งง เจ้ามันเถอะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมกดเยอะมาก กด 2 GB กด2 จิก 49 บาท กดไป 8-9 ครั้งตั้งแต่มีเน็ต 4G เพราะมันแรงจริง ก็ ล่าสุดมีถูกกว่านั้นอีก เนี่ยครับผมใช้ไป อันนี้ไม่ใช่ล่าสุดนะ ล่าสุดผมใช้ไป 27 จิกแล้วนะ อันนี้ 20 จิก 19 อะไรนะ ให้ใช้ได้ 20 จิก แต่ใช้ไป 19 จิก ตอนนี้ผมใช้ได้ 29 จิก แต่ใช้ไปจริง 27 จิก มันต้องเข้า e-ser แต่พอดีเดี๋ยว SMS เด้งแล้วเดี๋ยวคลิปมันพอเดี๋ยว ถามว่าผมไปใช้อะไรนี่ครับ เอาไปอัพวิดีโอ YouTube ครับ ซึ่งกล้อง Note 5 ตัวนี้หรือ Note 4 เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ มันถ่ายวิดีโอเป็น 4K อย่างกล้องหน้ายังถ่ายเป็น 2K ได้อะ ไฟล์มันเลยใหญ่มาก แต่ก็ไม่ซีเพราะว่าพอเน็ตแรงงี้อยากทำอะไรก็ทำ เน็ตมันวิ่งกันที100กว่าเมกอะครับ 4G เขาแรงจริง แถมถ้าไปอยู่ย่านเซ็นทรัลเวิลด์ MBK สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ มันขึ้น 4G แล้วก็มีเลขบวกตัวบวกอยู่ ตอนแรกก็งงคืออะไรวะ เขาบอกว่า มันจะมีเรื่องของ speed 4G 4G มันจะมีหลายแบบ มันจะมี Cat 4 Cat 6 Cat 8 อะไรของเขา เอ้ย Cat 9 Cat 8 ไม่มี มี Cat 9 ก็ ยุคแรกๆมันจะเป็นแบบ เอา Cat 4 ดีกว่า Cat 4 เนี่ย speed มันอยู่ที่ประมาณ 150 เมก Cat 6 ที่เมืองไทยใช้อยู่เนี่ย speed อยู่ที่ 300 เมก แต่เอาเข้าจริงเขาบอกว่าในทางเทคนิคทำได้อยู่ที่ 185 เมก ผมลองไป test ดูได้ 149 เมก เกือบเกือบ 150 ความจริงมันก็แตะๆ 150 อยู่เนี้ยแหละ แต่พอมีคนใช้เยอะขึ้นหล่นมาเหลือ 30 เมก แต่เอาเหอะ เอาไว้ใช้ได้ก็พอ ซึ่งถือว่า 3G หรือ 4G เนี่ยถ้ามองมุมกลับดาวน์โหลด 30 เมกผมไม่ซีแต่อัพโหลดที 50-60 เมกเนี่ยมันแรงกว่าเน็ตบ้านนะครับ เน็ตบ้านอย่างมากก็ได้แค่เมกเดียว หรือจะเป็นเคเบิลได้ประมาณ 5 เมก 10 เมก ก็ยังถือว่าช้ากว่า 3G หรือ 4G ผมสู้เอาเงินไปจ่ายให้ AIS Cellnet แล้วแลกบริการดีๆ ตรงนั้นมาดีกว่ามานั่งกระจมมุกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเรามานั่งต่อ Wi-Fi ผมไม่ work ขนาดตอนนี้ผมถ่ายวีดีโอผมยังอัพผ่าน 4G ของ AIS อยู่เลย เพราะว่า Wi-Fi บ้านพออัพวีดีโอทีนะครับ เน็ตไม่ต้องใช้อะไรอ่ะ คือยิ่งกว่าโหลดบิตอีกอะ <laughs> มือถือมันแรงแล้วมั้ง ยุคนี้มือถือมันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนโปรนะครับ ถ้าสมมุติใครใช้แพ็คแพงๆ แล้วอยากจะ downgrade มาเป็นแพ็คถูกๆแบบนี้ มันมีวิธีเปลี่ยน 2 แบบ 1 โทรไปหา call center ถ้าไม่ติดเงื่อนไขอะไรนู่นนั่นนี่ คือเมื่อก่อนผมจะใช้โปรลด 4,000 ใช่ไหมครับ ตอนนั้นต่ำสุดคือ 299 แต่เขาบอกว่าอะไรก็ได้ที่เป็นรายเดือน ก็เลยดูอันนี้ ความจริงมันมีเมื่อเดือนตุลาเขาบอกมีแบบ 89 บาทเหมือนเติมเงินด้วยนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 3001 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก 3,001 นะครับ อันนี้รายเดือนอย่ากดนะ ผมเผลอไปกดมา ปรากฏมันเปลี่ยนมาเป็น 299 299 บาท เน็ต 500 เมก Wi-Fi ก็ไม่มี Wi-Fi มีเป็น Wi-Fi ธรรมดา ปรับจาก Super Wi-Fi ผมกลายเป็น Wi-Fi ธรรมดา แถมเน็ตเหลือแค่ 500 เมกหรือจิกเดียวเอง ผมจำไม่ได้ว่า 500 เมกหรือจิกนึงนะ เดี๋ยวไปเช็คข้อมูลอีกทีนึง ทีนี้ผมก็ อ้าว ซวยแล้ว ก็โทรไปถาม call center ทำไงดีผมเผลอไปทำอย่างนี้ไป เขาบอกว่า อ๋อ มันถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่คุ้ม เพราะว่าผมมี 299 เดิมอยู่ แล้วผมมี 299 ใหม่ มันก็จะคิดเอา 299 299 เดิมก็จ่ายไปเต็มรอบบิล แล้วรอบบิลใหม่ก็จะขึ้นเป็น 299 ตัวใหม่ แต่ 299 ตัวใหม่เนี่ย ก็จะทบตามวันที่สมัคร สมมติผมตัดทุกวันที่ 1 ผมสมัครเป็นวันที่ 20 ก็เหลือ 10 วัน มันก็เอา 10 วันเนี่ยไปหาร 299 แล้วก็ไปบวกทบอีก 299 เดิม ซึ่งมันทำให้จ่ายแพงขึ้นอาจจะเป็นประมาณสัก 300 350 หรือ 400 บาท อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป วันละ100อ๋อเป็นประมาณ 400 บาท ซึ่งไม่คุ้มเขาบอกว่าแนะนำไปเปลี่ยนทางผ่านทาง e-serve เมื่อกี้เวลาเปลี่ยนมันถามผม ถามว่าเอารอบบิลถัดไปไหมเอาโอเค ไปติ๊กไปรอบบิลถัดไปไป แล้วก็เอาเท่าไหร่อ่ะผมเปลี่ยนใหม่เป็น 199 โอเค ตัว 299สมัครวันนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะไป อะไรก็ว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ระบบรายเดือนจะงงๆนิดนึง แต่พอเอาเข้าจริงแล้วก็คือจะพยายามคุ้มค่าของผู้ที่จ่ายมากที่สุด สรุปที่จะมาพูดวันนี้ก็คือว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือยังไงให้ราคาถูกที่สุด ใช้แพ็กเกจยังไงให้ต่ำที่สุด สรุปแล้วก็คือมันหมดยุคแล้วครับ ที่คุณจะนั่งโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่ง ยุคนี้เขาไลน์หากันจะวิดีโอคอลทำนู่นทำนี่ มันทำอะไรได้เยอะกว่าเยอะ แล้วที่สำคัญคือพอมีเน็ตแรงขนาดนี้แล้วเน็ตมันเสถียรนะครับ หลายคนอาจจะเรียกเฮ้ยมันจะโทรแล้วหลุดมันจะ Skype แล้วภาพชัดไหม ผมว่าตอนนี้มันก้าวข้ามความเสถียรตรงนั้นไปแล้วถ้าคุณอยู่ในเมืองไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณแบบมีขีด2ขีดยาเลยดีกว่า SMS ไปบอกเอ้ยไม่ใช่ส่ง message ใน LINE ไปบอกหรือ ถ่ายรูปส่ง GPS อะไรก็ได้ให้มันเป็น Data ไปอะครับคือผมว่ามันแบบจะโฟกัสงานเราได้ง่ายขึ้นก็ดูว่าจะส่งแบบเป็น message ทิ้งข้อความส่งรูปส่ง GPS อะไรก็ว่านไปหรือแนบไฟล์รูปอัพขึ้น OneDrive เป็นไฟล์เอกสารหรือขึ้น Google Drive อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่งให้เจ้านายแล้วก็พิมพ์บอกหน่อยส่งงานวันนี้วันนี้งานเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะอีเมลคงล้าสมัยไปแล้วเนอะยุคนี้คงไลน์กันหากันหมดแล้ว Skype นี่ก็วิดีโอคอลไม่ต้องแล้วมั้งเดี๋ยวนี้บางคนเปิดเฟซมาผ่าน Messenger ได้แต่ส่วนใหญ่เฟซเขาจะเป็นเน้นเพื่อนที่แบบห่างๆแล้วเดี๋ยวนี้เวลาไถเฟซคือเวลาเปิด Facebook อะครับ เดี๋ยวนี้ก็ดีเนอะสแกนเวลาไถเฟซอย่างเงี้ยครับ มันจะชอบมีแบบ เป็นวิดีโออะ auto อะมันปิดได้นะแต่ถามว่าอยากดูไหมสุดท้ายพอปิด auto ก็อยากดูอยู่ดีงั้นไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วบางทีก็มีวิดีโอโผล่มาอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยคือผมเห็นแล้วผมก็เนอะยุคนี้มันก็ดีเนอะมันเป็นยุคอะไรที่มันแบบ พอ Data มันเยอะมันก็ทำให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นแถมทุกอย่างบนโทรศัพท์มือถือตอนนี้ทำได้มากกว่าคอมพิวเตอร์ซะอีกตัดต่อรูป ตัดต่อคลิปวิดีโอ เครื่องมันก็แรง อินเทอร์เน็ตก็เยอะ จนเลยคิดอยู่ว่าเน็ตมันเยอะขนาดนี้จะไปทำอะไรดี ทีนี้บางคนบอกเฮ้ยมันเยอะจริงเปล่าอ่ะมาคำนวณกัน สมมุติผมเอาแพ็คถูกสุดเลยนะ ไปเปิดเบอร์ใหม่หรือจะไม่ว่าจะเปลี่ยนจะเป็นรายเดือนสมมติหลุด จากสัญญาท่า12เดือนเรียบร้อยแล้ว กูจะล้านลาแล้วทีนี้ทำอะไรดีผมแนะนำเลยครับเปลี่ยนเป็นเติมเงิน เพราะว่าพุ่นตรงรายเดือนไม่เคยมีแพ็คอะไรดีเลย <laughs> แพงกว่าชาวบ้านเขาตลอด ก็ มาคำนวณกัน นะครับสมมุติเริ่มต้นแพ็ค89บาทดอกจัน777ดอกจัน3001สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกบางคนบอกเฮ้ยซื้อซิมใหม่มาไม่เปลี่ยนทำไมเขาไม่เปลี่ยนอันนี้มาให้เลยทำไมต้องมานั่งเติมเงิน100เพื่อจะมานั่งเปลี่ยนแพ็ค89 89บาทแล้ว89ยังไม่รวมแวตนะถ้ารวมแวตมันจะได้ประมาณ97บาทมั้งที่ผมจำได้ ก็เติมเงินไปเหอะ100บอกพี่เติมเงินเลย100หรือไม่ก็เติมไปเลยก็ได้200 เติม 200 แล้วก็สมัครแพ็ค3จิก 30 วัน เพิ่มไปอีก เพราะว่าเชื่อได้ 89 บาทเนี่ย500 เมกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด แต่ผมต้องบอกก่อนนะ แพ็ค 89 บาทตัวนี้ ดอกจัน 777 ดอกจัน 3001 สี่เหลี่ยมเนี่ย หมดวันที่ 31 มกราคม ปี 59 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มันเลยเวลานั้นไปใครกดไม่ได้อย่ามาด่าผมนะ <laughs> เหมือนคราวที่แล้วบอกเน็ตวันละ 9 บาท อะไรนะ speed 512K ดู YouTube ไม่กระตุกอะทุกวันนี้ยังมีคนเข้ามาด่าอยู่มันกดไม่ได้ โอเค เน็ต 89 บาทนะครับ ได้เน็ตเท่าไหร่นะ โฆษณา ปิดตรงไหนเนี่ย ได้เน็ต 500 เมก เน็ตเกินปรับ speed เหลือ 64K แล้วก็โอ้ช้าเป็นเต่าส่ง message ยังไม่ค่อยจะไปอ่ะ ค่าโทรไม่มี ถ้าจะโทรนาทีละบาท 50 ตังค์ผมแนะนำซื้ออีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไปใช้อะไรนะ โปร3คุ้ม นาทีแรก 1 บาท นาทีต่อไป 25 สตางค์อันนี้คุ้มสุดใน 3 โลกแล้ว <laughs> มีทุกค่าย เดี๋ยวลองโทรถาม call center ดู พี่อยากเปลี่ยนโปร ค่าเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเท่ากันทุกค่ายคือประมาณ 50 บาท รู้สึกจะมีทู49 บาท โทรนาทีแรก บาทหนึ่งนาทีต่อไป 25 ตังค์รู้สึกนาทีแรก 99 ตังค์มั้ง นาทีต่อไป 25 ตังค์ลดจากเขาสตังค์หนึ่ง โอเค สมมุติเราสมัครแพ็ค3จิก99 บาท ใช้ได้ 30 วัน ผ่านไป 2 วันดู YouTube สะบั้นหันแหลก Data หมด อ้าว ตอนนี้เป็น 188 บาท Data หมดในวันที่ 3 สมมติวันที่เริ่มต้นสมัคร 89 วันที่ 1 ไม่ถึง 10 นาที Data 500 เมกหมด <laughs> เลยสมัครไป3จิก30 วันลองเชิงดู เฮ้ย ดูดิจะได้กี่วันปรากฏ 3 วันหมด วันที่ 3 ธันวาคม เริ่มร้อนใจ กูอยากจะใช้เน็ตแรงๆ เอาไปเลย5จิก5จิก เมื่อกี้ที่ผมบอกเท่าไหร่นะ5จิก 7 วัน 99 บาทนะครับ ก็บวกไป 99 ปรากฏรอบนี้เสือกเหลือ <laughs> 3บวก7คือวันที่ 10 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญทำไงดี อยากจะใช้เน็ตวันนี้วันหยุดด้วย ก็ไปสมัครเพิ่ม รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะต้องใช้แบบ ไม่ต้องเยอะอ่ะ มันเหลือคราวที่แล้วเหลือใช้ไม่หมดอ่ะ มันวันมันหมดก่อน ก็ปรับลดลงเหลือ4จิก15 วัน 99 บาทบวกไป 99 15 วันใช่ไหมก็ยาวไปถึงวันคริสต์มาส ดันมีอีเวนต์อยากใช้เยอะ ก็กลับไปใช้ 99 บาท 5 จิก 7 วัน 25บวก7 26 27 28 29 30 31 วันที่ 1 ธันวาโอ้ยได้มกราอีกวันหนึ่งแต่ต้องวันนั้นต้องไปจ่ายไป19 บาทด้วยนะ <laughs> ก็บวกไป 99 เป็น 485 บาท เน็ตทั้งเดือนน่ะ 485 บาท แล้วถามว่าได้เน็ต Data เท่าไหร่อ่ะ เอา485นับไว้ในหัวตีไปว่าไม่เกิน500ราคาไม่เกิน500บาทได้เน็ตเท่าไหร่ค่าโทรไม่ต้องพูดถึงเพราะคงไม่ได้โทรไลน์อย่างเดียว ขออนุญาตใช้เป็นเลขจำนวนเมกนะจะได้ดูเยอะๆหน่อยเราตัด0 2 2ตัวท้ายจะเห็นเป็นเอ้ยไม่ใช่ตัด3หลักหลังเราจะเห็นเป็นจิกข้างหน้าตอนแรก500เมกนะครับ รอบ แล้วต่อมาสมัคร30วัน3จิกแต่ดันใช้หมดใน3วันนะครับก็นั้นก็คือ30เท่าไหร่วะ24คูณ3ไม่ต้องซีเรียสเอาเลขกลมๆแล้วกันนะ เป็น 3,500 แล้วก็ตอนนั้นบอกอยากใช้เยอะเอา5จิกก็เป็น5000 8,500 แล้วแต่ดันใช้เหลือ แต่ว่าวันหมดก่อนก็เลยกลับไปใช้4จิก15วัน4จิกก็คือ 4,000 เสร็จปั๊บ12จิกแล้วนะ เสร็จปั๊บบอกว่าวีคสุดท้ายขอใช้เยอะช่วงปีใหม่คริสต์มาสอัพแหลกลานอัพทั้งคลิปดูทั้ง YouTube 5จิกไปเลยอีก 5,000 เนี่ยครับ เน็ต 17.5 จิกนะครับคร่าวๆนะ ในราคาไม่เกิน500บาท มีค่ายไหนทำได้มั่งถามหน่อย แล้วที่สำคัญก็คือมีตังก็จ่ายไม่มีตังกูก็ 64K ทำไมอะ <laughs> ส่ง message ช้าๆเดี๋ยวพอช้าๆเพื่อน เฮ้ยมึงอยู่ไหนทำไมมึงไม่ตอบ เดี๋ยวเงินมา <laughs> เดี๋ยวเงินมา คือพอมองมุมกลับแล้วไอ้เรื่องอะไรนะเขาบอกว่าถัวเฉลี่ยค่า 3G 4G ใบประมูลจ่ายหมื่นล้านสุดท้ายหารแล้วตก รายได้ต่อคนที่ต้องจ่ายเฉลี่ยค่าโทรศัพท์เดือนละ166บาท มันก็อยู่ไอ้พวกเนี้ย ซึ่งดูดิ Data อย่างเยอะอะ ถามว่าจ่ายแพงไหมถือว่าแพงนะ400กว่าบาทอะแล้วถามว่าไม่จ่ายได้ไหมก็ใช้ไปดิทนใช้ไปดิ89บาทอะ500เมกเน็ตหมดแล้วทำไง 64K โทรไหมก็ไม่โทรมีใครโทรหาเรามั่งไหมไม่มีทุกวันนี้คนโทรคือใครอ่ะก็มีแต่พวกขายตรงมีแต่พวกขายประกันนู่นนั่นนี่ซื้อตอแยไม่ก็บริษัทบ้าบอคอแตกที่เราไปรีจิตเข้าไว้แล้วก็โทรมาตามยุกยิกยุกยิกยุกยิกน่ารำคาญจนทุกวันนี้ผมใช้แอปชื่อว่า Who Call ครับของละตอนนี้ Line Take Over ไปแล้ว เวลาใครโทรมาป๊อปขึ้นมาเลย ขายตรง <laughs> ประกัน <laughs> แทบจะอยากจะโทรไปหา call center บอกพี่บล็อกระบบ voice เลยได้ไหมระบบการโทรด้วยเสียงเนี่ยบล็อกแม่งเลยทุกวันนี้ใช้แต่เน็ตอะแล้วไปดู e-service ผมได้เลยอะมีค่าโทรไหมไม่มี มีนานๆทีมันจะมีระบบโบราณคนแบบอะไรนะจ้างซักผ้าให้โอนบัญชีผ่านธนาคาร เราจะไลน์ไปหามันแม่งเสือกไม่มีไลน์ให้ทำยังไงอะให้พิมพ์บอกเบอร์อะไรนะ เวลาที่โอนจำนวนเงินธนาคาร ที่โอนเข้าไป SMS บอกโดนไป3บาท คิดในใจ เออ ทั้งชาติกูเนี่ยแหละ3บาทของเพื่อมึง <laughs> ก็เลย เฮ้ย มันจะมีคนใช้อีกเหรอ หัดใช้ไลน์ได้แล้วนะ และอย่างแม่ผมเมื่อตอนปีใหม่ที่ผ่านมาเมื่อปี 57 เข้าสู่ 58 นะครับ ไปเปลี่ยนสมาร์ทโฟนเป็น Samsung รุ่นกิ๊กก๊อก Galaxy S4 ACE นะครับ ไม่ใช่ S นะ S4 เป็นรุ่นต่ำสุดมีกล้องหน้า ปรากฏเป็นไงอะกล้องหน้ากากๆก็ดีนะ ไม่เห็นรอยตีนกา <laughs> ปรากฏ sync เบอร์ไลน์ได้เสร็จปั๊บต่อ Wi-Fi ห้าง อัปเดตซอฟต์แวร์ เพื่อนเขาวิดีโอคอลมาจากอเมริกา ไม่ได้เจอกัน 5 ปี แม่คุยน้ำตาไหล ทุกวันนี้ใช้แต่ไลน์ไม่โทรหาแม่แล้ว ก็เลยแบบเฮ้ยทุกวันนี้ไลน์หาแม่อยากโทรเสียงอ่ะโทรผ่านไลน์เน็ตก็มีบานตะเกียงอย่างที่เห็น สมัครแพ็คก็นั่นน่ะ199 89 บาทน่ะ ถูกๆอย่างนั้นน่ะ แกก็ใช้ได้ พอแกเน็ตหมด เฮ้ยทำไงดีอ้าวสมัครแพ็ค Refill เข้าไปสิ 99 บาท 4 จิก 15 วันใช้เยอะ หลานอยากดู YouTube อ้าวดูเข้าไป มันเป็นยุคที่แบบว่า Wi-Fi บ้านนี่ไม่รู้จะ ไม่รู้นะ คือเอา 600 บาทมาจ่าย Data เนี่ย ซึ่งถ้าเอา 600 หารนะครับ ขอเอาแพ็คเมื่อกี้เลยนะ 600 ตั้ง ลบ 89 เหลือ 511 ซึ่งถ้าหาร 99 ได้ 5 ครั้ง เอา 5 คูณ 5 ได้ 25 จิก 25 จิก นี่ก็ ไม่รู้นะ ผมโหลดเกม Ragnarok เกมออนไลน์ใน PC อ่ะ ได้ไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ เล่นเซิร์ฟเถื่อนได้ 10 เซิร์ฟเวอร์อ่ะ คือ Data เกม Ragnarok มันจะประมาณ 2 จิกนะครับ ซึ่งบางคนบอก เฮ้ย Data มันเยอะนะเว้ย แต่เราก็ย้อนกลับไป แล้วมึงใช้ไหมล่ะ มึงใช้แค่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ เราก็ไม่ได้โหลดบิต unlimit อะไร แถมยุคนี้ก็ไม่มีใครบ้าโหลดบิตแล้วอะมันเป็นยุคที่แบบว่าเขาเข้าไปในเว็บไซต์แล้วแบบสมมติอยากดูหนังเรื่องอะไรอยากดู Big Hero 6 ไม่รู้ผมเปิดช่องไอ้นี่หรือเปล่านะ ช่องทางที่แบบไม่ค่อยดีหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะแบบว่าอยากดูออนไลน์ใช่ไหมผมไปสะพานเหล็ก ไม่มีขายแผ่นแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาแผ่นอาจจะยังมีบ้างแต่ราคาแบบถูกเหี้ยๆแต่โทษนะซื้อมาก็ไม่รู้จะใส่กับอะไรโน้ตบุ๊กก็ไม่มีที่ใส่แผ่นก็ไม่มี เครื่องอ่านยังไม่มีเลยอะตอนเนี้ย คือบอกพี่มีออนไลน์ไหม เพราะตอนนี้ผมมีเน็ตมีมือถือมีแท็บเล็ต แต่ว่าจะดูผ่านอะไร ปรากฏมีเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ไม่อยากบอกมันมีวิดีโอโปรด้วยอะก็เนี่ย login user เข้าไปจ่ายเดือนละ350 บาท 250 บาทจะเป็นแบบไม่มีเป็นผู้ใหญ่ ถ้า 350 จะเป็นแบบผู้ใหญ่ เขาก็พูดแบบนี้ผมก็ไม่รู้ยังไงนะ ก็พอเข้าไปแล้ว ถามว่าอยู่บ้านทำไง ก็จ่ายกล่อง Android TV ก็เอานั่นแหละ เปิดดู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  เพราะว่าคลิปหนึ่งก็เยอะอยู่นะ ก็เลยมองว่างั้นเอางี้ไหม balance จ่ายมือถือก็ไปข้างนอก พอกลับบ้านมาก็ จ่าย Wi-Fi บางคนบอกว่าเฮ้ยประหยัดกว่าไหม ผมมองว่าเอา600 บาทมาจ่ายเน็ต25 จิกดีกว่าไหมจนตอนนี้ผมเอามือถือปล่อย hotspot เพื่อดูวิดีโอพวกเนี้ย <laughs> จริงๆนะ เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากเอาเงินตรงนั้นมาแลกกับบริการ AIS Serenade ซึ่ง Serenade ต้องบังคับใช้ของผมถ้าเป็น Go ก็ต้องจ่ายเดือนละ 900 แต่ตอนนี้ ถ้าไม่เอา Go เป็น Emerald ก็เดือนละ 300 ยังไงมันก็เกินอยู่แล้ว นะครับ มันก็จะมี หนังมีอะไรแบบ เนี่ย แล้วทุกเรื่องดูได้อะ เอาอะไรดีอะ ถ้าถามว่าช้าไหมก็ นิดหน่อย แต่พอถามว่า ช้าไหมก็ช้าพอๆกับไอ้พวก HD DVD อะไรนู่นนั่นนี่ <laughs> อะไรไม่ใช่ชื่ออะไรนะฮอลลีวูด HD เดือนละ199 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นมันมีแต่หนังไงนี่มันมีการ์ตูนมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ถูกนะเพราะว่ามันเป็นของเถื่อน <laughs> แต่ search Google ก็มีแต่แบนเนอร์อลังชางเต็มไปหมดก็เลยแบบงั้นจ่ายพวกนี้ดีกว่าไหม ปรากฏหมุนติ้วเลยเน็ตไม่วิ่ง <laughs> ต้องบอกก่อนนี้ Wi-Fi 3BB ครับ แล้วก็สิ่งที่รำคาญกว่าแผ่นคือพอแผ่นกอปั๊บมาเลยแต่แผ่นกอย้ำๆแผ่นก็พังเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ รุ่นพี่ผมไปดูหนังโป๊อยากดูฉากเนี้ยดูแต่ฉากเนี้ย บอกเฮ้ยมันไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์คอมนะเว้ยที่แบบกอดูแล้วมันจะดูได้ฮาร์ดดิสก์คอมก็ยังพังอ่ะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์คอมที่เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนอ่ะกอไปบ่อยๆมันจะเขียนย้ำๆบ่อยๆมันก็เสียนะครับ
И сумели наладить.
และยิ่งถ้าเป็นแผ่นแบบไปหมุนกับไอ้เครื่องอ่านนะยิ่งไปย้ำๆตรงนั้นนะแผ่นก็พังอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบพวกแท็บเล็ตพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบSSD S ไม่ใช่ SSD เป็นแถบแม่เหล็กแล้วกันแถบแม่เหล็กมันใช้เป็นคลื่นไฟฟ้าครับซึ่งมันจะอยู่ตรงไหนของตัวของชิปของมันก็ได้แล้วพอเราอ่านย้ำๆมันก็เป็นแค่คลื่นแค่ตรงนั้นนะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาเหมือนกับการเอาหัวไปจี้อ่านเหมือนกับพวกหัวอ่านทั่วไป <sighs> พอพูดถึงมานะตรงนี้นะครับ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัท AIS ด้วยละมั้ง บางคนบอก เฮ้ย อ้าวขึ้น 900 ไม่ได้ แล้วยังไง ทีนี้เวลาเข้าป่าเข้าเขาจะถามหน่อยเหอะ ชาติหนึ่งอะไปกี่หน แล้วตัวเราอะอยู่ตรงไหน ซึ่งผมบอกตามตรงนะ315ผมอยู่แต่กรุงเทพตลอดเลย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยอะจนรู้สึกว่า เออเนี่ยแหละ ชีวิตกูเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะย้ายไปทรูแล้วไปอยู่ป่าอยู่เขา ย้ายไปเหอะ ถ้ามันมีคลื่นนะ แล้วทุกวันนี้สิ่งที่เจอคืออะไรอะ จ่ายแพง มี 4G ดีกว่าเขา เออมี 4G ก่อนเขา แต่ไม่มีแพ็คถูกๆแบบเนี้ย แพ็คถูกสุดของเติมเงินของ True Net คืออะไร ที่ผมเจอนะครับ รู้สึกจะเป็น 199 บาท เน็ต1จิกเองอะ หรือ 99 บาท 1 จิก ใช้ได้ 30 วัน ผมถามกลับไปว่าทำไม AIS มี 1 99 บาท 4 จิก 15 วัน ทำไมเขามี ทำไม True ไม่มี True บอก อ๋อมี แต่คุณต้องเปลี่ยนเป็นรายเดือนนะ แล้วรายเดือนที่ต้องมีแพ็กเกจต่อเนื่อง คือมันต้องมาคับว่าต้องมีแพ็กเกจต่อเนื่องนะ ถึงจะสามารถสมัครได้ เท่าไหร่ล่ะ ปรากฏเขาบอกว่า 299 อ้าว แล้ว 199 มีไหม ไม่มี เอ้าทำไม AIS มี 199 ก็เลยแบบเป็นที่มาว่า อ๋อ True อ่ะ ถ้าคุณใช้ Data ไม่เยอะไปอยู่ True มีอะไรหลากหลาย ทำนู่นทำนี่แต่ service ห่วย เออขอโทษ service อาจจะไม่ดีเท่า AIS AIS นี่ทักมาหน้าร้านนี้เข้ามาตะปบเราแล้วอะ <laughs> ถ้าเขาไม่มีคนนะ แต่ส่วนใหญ่มีคน <laughs> คิวรอนานไม่เป็นไร มีน้ำให้ดื่ม มีน้ำเป็นขวดๆไปกดตู้เขาไม่ว่า เขาไม่เก็บตังค์เพิ่ม <laughs> นะครับ ผมกินเขาบ่อย <laughs> เดินห้างหิวน้ำก็เดินเข้าช็อป ไม่มีอะไรดูมือถือเล่นได้ แถมมีโปรดีๆเยอะ ค่ายอื่นก็มีไหม มี dtac ก็มี แต่ก็รู้สึกว่าคลื่นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> มีช่วงหนึ่งที่ช่วงที่ประมูลนี่แหละ เริ่มปล่อยเน็ต speed แรงขึ้น เหมือนไม่ได้กักอะไร แต่ก็ยังไม่ค่อย happy งั้นเดี๋ยวขอจบเทปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ